ที่ทำได้คือแค่นั้นนะคะนอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรที่จะมีประโยชน์มากกว่านั้นยกเว้นเคยได้ยินคำว่าค็อกเทลไหมคะ มีเภสัชอยู่ในนี้ ไหม มันมียาที่เขาเรียกว่าค็อกเทล drip สำหรับคนไข้มะเร็งระยะสุดท้ายจริงๆซึ่งเขาปวดทรมานไม่ไหว เราจะมีสูตรยาให้นะคะยานั้นก็คือยาแก้ปวด อย่างค่อนข้างจะแรงผสมอยู่น้ำเกลือ ฉีดให้ ทีนี้ยาแก้ปวดเนี่ยมันมีฤทธิ์ข้างเคียงอยู่อันหนึ่ง ก็คือทำให้ ไม่รู้สึกตัวทำให้หลับ นะคะถ้าเราให้ยาอันนี้ไปเรื่อยๆคนไข้ก็จะหลับไปเรื่อยๆแล้ว หลับไปในที่สุด อันนี้คือสูตรที่เราเรียกว่าค็อกเทล ก็ยังมีคนกลัวๆกล้าๆอยู่หมอเองก็ยังแบบเอ๊ะมันใช้ได้หรือไม่ได้ ถูกกฎหมายหรือเปล่า ยกเว้นว่าญาติทุกคนหมายถึงว่าญาติทุกคนที่เป็นลูกสายตรง มาแล้วตกลงประชุมกันว่าคุณหมอคะ ขอให้คนไข้หลับไปสบาย นะคะไม่รักษาอีกแล้วขอให้คนไข้ไม่ปวดแล้วถ้าคนไข้จะ กลับสู่ สภาพเดิมตามธรรมชาติก็แล้วแต่ อันนั้นเราก็จะช่วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คนไข้มา nursing home ที่หมอจะต้องถามคำถามนี้เสมอว่าถ้าเกิดอาการคนไข้หนักญาติมีจุดประสงค์อย่างไรหรือคนไข้ต้องการอะไร ถ้าญาติบอกว่าคุณหมอคะ ไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ คุณหมอดูแลให้ได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น ปล่อยให้ท่าน ไปตามธรรมชาติอันนี้เราจะเป็นที่รู้กัน ว่าโอเคเราจะทำสุดความสามารถ ที่ หมอ ทำได้ที่ที่หมอทำได้ก็คือ 1หมอไม่มีเครื่องช่วยหายใจ หมอให้ออกซิเจนได้หมอพอให้น้ำเกลือได้ หมอพอให้ยาแก้ปวดบางตัวได้ที่ไม่ใช่ยาเสพติด นะคะเราให้แค่นั้นน่ะเราก็ประคับประคองคนไข้ก็คือยังให้น้ำให้อาหารลดยาแก้ปวดเช็ดตัวทำตัวทำทุกอย่างตามสภาพเดิม นะคะ คนไข้ก็ บางรายก็ฟื้นกลับมาเอง บางรายก็ค่อยๆกลับสู่สภาพธรรมชาติ อันนี้เราก็จะไม่สามารถบอกได้ว่าใครเพราะบางคนเนี่ย ญาติบอกคุณหมอยอมแพ้แล้วค่ะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ยาปฏิชีวนะก็ไม่ต้องฉีด ให้แต่อาหารทางสายยาง ปรากฏว่าคนไข้ดีขึ้นมาเองได้ แบบนี้หลายรอบ มีบอกยอมแพ้แล้วในกลายเป็นคนไข้ดีขึ้นมาเองเราก็โอเคเขาคนไข้ดีขึ้นมาเองหลังจากที่เราหยุดยาทุกอย่างแล้วมีนะคะไม่ใช่ไม่มี ถามว่าเกิดจากอะไรก็ตอบไม่ได้ ดีเองนะคะ หลังจากที่เรายอมแพ้แล้วบอกว่าเราให้ไม่ให้การรักษาแล้วเพราะให้ไปไม่ได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดอันนึงซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปคุยกับญาติคนไข้ เราจะไม่บอกเขาว่าโอ๊ยหมดหวังแล้วอย่าไปรักษาเลยเราจะไม่พูดแต่เราจะพูดหลีกเลี่ยงไปว่า คนไข้ก็ อยู่มา ทรมานมาพอสมควรถ้าเขาเกิดจะมีอาการอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็คงต้องแล้วแต่สวรรค์ถูกไหมคะ แล้วแต่ว่า เขาทำบุญชาติที่แล้วมาเท่าไหร่ ระหว่างนี้ที่สิ่งที่เราทำได้คือ กระตุ้นให้คนไข้ มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตไปวันต่อวัน ใช้ชีวิตยังไงให้เขามีความสุขที่สุดไม่ใช่มาถึงก็ว่าไม่ไหว โอ้ ใกล้แล้ว คำพูดเหล่านี้มันคือสิ่งที่บั่นทอนจิตใจอย่างยิ่งเราจะไม่พูดคำนี้ค่ะนะคะเรามีแต่จะมาทักคนไข้คุณยายวันนี้ดีนะสีหน้า วันนี้ไม่ค่อยเจ็บใช่ไหมคะ วันนี้ อยากทานอะไรไหมเดี๋ยวจะจัดอะไรพิเศษมาให้อยากร้องเพลงไหม อยากจะนั่งได้ลมเย็นๆไหมเราจะชักชวนเหมือนเขาเป็นคนปกติซึ่งยังมีชีวิตอยู่เป็นวันๆต่อไปเราจะไม่ทำอะไรที่ไปบั่นทอนเขาและเราก็ไม่สมควรที่จะไปเจอคนไข้ที่มีลักษณะหดหู่เราไม่ควรจะทำสีหน้าหดหู่นะคะ ทำเหมือนเขาเป็นคนปกติคุยเล่นคุยอะไรได้เพื่อให้จิตใจเขา ยังมีความรู้สึกว่า เขายังเหมือนปกตินะเพราะคนมาเยี่ยมเขาก็ยังทำตัวเหมือนคนปกติใช่ไหมคะ อันนี้คือกำลังใจสำคัญ แล้วก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้ด้วยยิ่งถ้าเราจะไปทำ จิตอาสาให้กับคนป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่ที่บ้าน คุณไปคุณก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช่ไปถึงก็หน้าเหลือสองสลึง คนไข้หมดกำลังใจเลย <laughs> แล้วเราควรจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส นะสดชื่นกับคนไข้ ทำอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะไปในทาง positive กับคนไข้ร้องเพลงให้คนไข้ฟังชวนอ่านหนังสือแต่ไม่ใช่อ่านหนังสือธรรมะไม่ให้อ่านแบบถ้าเขาไม่ชอบอ่านนะชอบอ่านแบบเธอบั้นปลายชีวิต <laughs> โลกหน้าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะ ไอ้อย่างนั้นวางไว้ให้เขาอ่านเองแต่เราอ่านอย่างอื่นอ่านที่มันวันนี้เป็นยังไงนะคะให้ดูว่าลูกหลานเขาแข็งแรงดีลูกหลานเจริญเติบโตก้าวหน้าไอ้อย่างนั้นมันมีกำลังใจมากกว่านะคะ เราฟังมา กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย จบดีหรือยังคะ มีเรื่องอะไรอยากถาม คือ เมื่อกี้คุยเรื่องมะเร็งเนี่ยนะคะ มะเร็งระยะสุดท้ายส่วนใหญ่ จะมาหาหมอด้วยปวด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เราก็จะช่วยให้ปวดน้อยลง กินไม่ได้เราก็ให้น้ำเกลือช่วย นอนไม่หลับก็ให้ยาบรรเทา เพื่อให้เขา สามารถที่จะ ทนอยู่กับเวลาที่เหลือได้ ไม่งั้นเขาจะทรมานมากนะคะ นี่การรักษามะเร็งด้วยวิธีทั้งหลายเนี่ย ถามว่ามีข้อเสียไหม จริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้มีผลเสียกับร่างกายไม่มีใครห้ามคุณหรอกคุณจะไปเอายาโบราณจะเอาสมุนไพรตรงไหนมาก็ได้แต่ต้องขอรู้ชนิดนิดนึงเผื่อมีอะไรแทรกซ้อนเราจะได้แก้ไขให้เท่านั้นเองค่ะ นะคะ คนไข้ที่ไปอยู่ตาม nursing home เนี่ย ปัจจุบันนี้ยังมีหลายส่วนที่คิดว่าเอาพ่อแม่ไปทิ้งไว้ เราคิดอย่างนั้นหรือเปล่าคะ คิดไหมคะ การที่เอาพ่อแม่ไปไว้ที่ nursing home เนี่ยอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเขาดูแล เขาไม่ดูแลนะคะบางคนเนี่ยเขาดูแลไม่ไหวแล้ว มีบางบ้าน พ่ออยู่ ICU แม่ก็อยู่ ICU คนละห้อง เขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วคนเดียวดูทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ไหว กลับบ้านก็กลับได้คนเดียวเขาบอกถ้าเขาดูสองคนเลยเขาตายแน่เพราะคนเดียวเขายังพอ คนที่สองเขาก็พิจารณาว่าเขาจะทำยังไงกับคนที่สอง แล้วรู้ไหมคะว่าเนี่ยมีมาปรึกษาหมอ เขาจะเอาคนที่สองมาฝาก ถามว่าระหว่างพ่อกับแม่เขาจะเอาใครมาฝากที่ nursing home เราอยากรู้ว่าคุณความคิดยังไงเราได้ยินเราก็ยังอึ้งระหว่างพ่อกับแม่ เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะเจาะคอ ทั้งคู่เลย ถามว่าคุณจะเอาพ่อหรือเอาแม่มาไว้ nursing home เอาพ่อมาไว้ nursing home เอาแม่ไว้ในเหตุผลล่ะคะ อยากรู้เหตุผลความคิด ลูกผู้หญิง มีคนบอกพ่อตัวใหญ่ พ่อแข็งแรงกว่า เอาแม่ไปไว้เพราะอะไรคะ แต่บอกความคิดให้นะคะอันนี้ จากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้อยู่ คนไข้ที่มาอยู่ nursing home แล้ว มีความสุข กับการอยู่ nursing home เนี่ยคือผู้หญิง ผู้หญิงจะอยู่ nursing home ได้ดีกว่าผู้ชาย ลองไปดูสิคะ nursing home ผู้หญิงจะมีความสุขกว่า ในขณะที่ผู้ชายไม่มีความสุขเลย เพราะถึงจุดหนึ่งเนี่ย ผู้ชายดูเข้มแข็งนะคะแต่จริงๆเราอ่อนแอมากในเรื่องของจิตใจ มีความรู้สึกเหมือนตัวเองป่วยหนักถูกทิ้งในขณะที่ผู้หญิงแกร่งกว่า ผู้หญิงจะมีความรู้สึกว่าเขามาอยู่ตรงนี้ดีแล้วลูกไม่ต้องรับภาระ เขาจะบอกเลยว่าลูกไม่ต้องรับภาระเขามาอยู่ตรงนี้เขามีความสุขมีคนดูแลให้และปล่อยให้ลูกมีความสุขกับ ชีวิตครอบครัวบ้าง ในขณะที่คุณพ่อไม่ใช่เลย คุณพ่อนี่เรียกร้องทุกอย่าง เอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่ไม่พอใจนู่นไม่พอใจนี่ ดูแลยากมากสำหรับผู้ชาย อันนี้คือประสบการณ์นะคะแล้วสำหรับคนคนนี้ที่เข้ามาฝากเขาก็เอาแม่มาฝากจริงๆเพราะเขาดูแล แม่อยู่เดิม พ่อยังพอไหวแต่พอพ่อล้มป่วยหนักคราวนี้ ตอนแรกนึกว่าเอาพ่อมาฝากที่ไหนได้กลายเป็นเอาแม่มาฝากก็ยังเข้าใจเพราะเราอยู่กับคนไข้เราพอรู้ลักษณะนิสัยก็บอกว่าเขาอยู่กับคนไข้มาก่อนเขารู้ว่าระหว่างพ่อกับแม่เขาจะเอาใครมาฝาก อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าถ้าเราคิดว่าเราในอนาคตเราต้องเจอปัญหาอย่างนี้แน่นอน คนที่รับสภาพได้ดีที่สุดกลายเป็นผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย ไม่อยากจะบอกว่าผู้ชายใจเสาะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านต้องเอาใจผู้ชายไว้หน่อยนะคะ <laughs> ผู้หญิงแข็งแกร่งกว่าเยอะค่ะในเรื่องของแบบเนี้ย นะคะ อดทนกว่าแล้วก็ยอมรับสภาพได้ค่อนข้างดีนะคะไอ้ที่จะมาคิดลงคิดนะอาจจะเป็นช่วงวันหรือ2วันแรกอาจจะแบบ หงุดหงิดนิดๆที่ลูกเอามาฝากไว้แต่พอหลังจากที่มีคนดูแลมีคนมาคุยด้วยนะคะมีอาหารการกินสมบูรณ์ มีเด็กมาเล่นคุยเล่นสนุกสนานเนี่ยเขาก็เริ่มชินเขาบอกเขาอยู่อย่างนี้เขาไม่เหงา อันที่หนึ่งไม่เหงาสองมีคนดูแล แล้วก็มีคนคุย จะรับสภาพได้ดีมากเลยว่าเขายินดีกับแบบนี้มากกว่า ขณะที่นะคะอยู่บ้านเนี่ย ถ้าอยู่บ้านตัวเอง ผู้หญิงจะเอาใจยากมาก ผู้หญิงถ้าอยู่บ้านที่อยู่บ้านเนี่ยนะคะมีลูกดูแลมีพยาบาลดูแลเนี่ยเขาบอกดูแลยากมากเอาใจไอ้นั่นก็ไม่ถูกใจนี่ก็ไม่ถูกใจแต่พอมาอยู่ nursing home กลายเป็นคนที่ อยู่ได้ง่ายที่สุด ก็เลยแบบแปลกใจเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ประสบการณ์มีจะเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ Nursing Home บ้านเราขณะนี้เนี่ย ของต่างประเทศเขาจะมีการแบ่งเกรดนะคะ เป็น retirement home เป็น nursing home แล้วก็เป็น special home มีแยกเกรด ที่เขาแบ่งเกรดเนี่ยคือคนที่ยังเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้ยังช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะไปอยู่แบบหนึ่ง คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องการการดูแลใกล้ชิดก็จะไว้แบบหนึ่ง พวกที่เป็น specialized ก็คือพวกที่เป็นอัลไซเมอร์ นะคะพวกที่มีเรื่องของ จิตประสาทมาเป็นตัวประกอบเขาก็ต้องไว้อีกแบบหนึ่งเพราะว่าการดูแลมันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ คนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ แทบจะปล่อยเลยเพียงแต่เราคอยระมัดระวังไม่ให้เขาล้มระมัดระวังเรื่องของ โรคที่เขาเป็นอยู่ไม่ให้มัน เดินหน้าหรือว่าแย่ลงจากการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง คนที่ เป็นโรคทางอัลไซเมอร์เนี่ย อัลไซเมอร์ที่น่ากลัวที่สุดและดูแลยากที่สุดคืออัลไซเมอร์แบบไหน แบบที่หนึ่งยังเดินได้ แบบที่สองนอนแบบอยู่กับเตียง แบบที่สามมีจิตประสาทคุณคิดว่าอันไหนดูแลยากสุดคะ จิตประสาทค่ะ จิตประสาทยังเดินได้อยู่เนี่ยดูแลยากสุด เพราะทะเลาะกับคุณทุกวัน ของหายข้าวยังไม่ได้กินคนนั้นมาเอาของของฉันไป ทิ้งฉันให้อยู่คนเดียวทั้งที่เพิ่งมาดูแลเมื่อกี้ทิ้งฉันอยู่คนเดียวแล้วก็ก้าวร้าวทำร้ายนะคะกระจกแตกเป็นบานเลย ชามข้าวดิบินว่อน ไอ้แค่นี้ไม่เป็นไรนะคะ ไอ้ที่แบบไม่ไปห้องน้ำแล้ว ไม่ใช่
แป๊บหนึ่งนะลูก5 นาทีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปลงไป
คนที่ไม่ถ่าย หมอต้องเหน็บยา ถ่ายยาให้พวกนี้นี่เผลอไม่ได้นะคะ เผลอแล้วก็บ้านคุณสีทองเต็มหมดเลยค่ะ ควักล้วงกระจาย นะคะ อัลไซเมอร์ที่เดินได้ มันจะเป็นช่วงจุดเปลี่ยนถ่ายจากเดินได้ไปเป็นเดินไม่ได้ ช่วงที่เดินได้อยู่คุณจำไว้นะคะว่า ต้องไปยืนประกบเสมอ ต้องยืนประกบเสมอยืนอยู่ข้างๆอ่ะไม่ต้องจับหรอกแต่ยืนอยู่ข้างๆพร้อมที่จะรับเขาถ้าเขาล้ม เพราะ คนไข้อัลไซเมอร์เนี่ยสมองมันเหมือนกับสวิตช์ไฟอ่ะ เดินเดินอยู่ปิดสวิตช์ตุ๊บ เดินไม่เป็นยืนไม่เป็นล้มทั้งยืนเลยค่ะ คนไข้เหล่านี้จะมาหาหมอด้วยหน้าแตกศีรษะแตก เป็นประจำ จนหมอสงสัย